ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้าน <laughs> บ้านเซียนหยองนะคะ หรือว่าจ็อบเสรีอัญชันนั่นเอง เดี๋ยวอีกสักห้านาทีเราก็จะออกไปแล้ว ไปกินข้าวต้มกันเถอะ
กินข้าวต้มไป
เมื่อคืนออกมาตอนกี่โมงคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
ข้าวต้มบนบ้านเลย
ออกมาตอนตีสองครึ่งค่ะ
ที่สองครึ่ง
ใช่คีโมเขาอีก แกมารับฉันตีสองแกออกจากบ้านตีหนึ่งครึ่ง
ใช่ หนูออกจากบ้านตีหนึ่งครึ่ง
แกออกจากบ้านตีหนึ่งแล้วแกไปเที่ยวมาครึ่งชั่วโมง
อ่ะ ตกลงกันให้เรียบร้อยก่อนนะ
ก็คือออกแล้วจริงๆ คือตีสองครึ่ง
อ๋อ
ใช่เหรอวะ
ใช่
ใครคนขับ
จอดรถเสียตลอดทาง
สุดหล่อค่ะ
ปรบมือให้เขาหน่อยค่ะเออเหอะ
บอกดิแล้วพ่นแบบ
หล่อเหลาเอาการ
พ่นควันแบบออกจากล้อหน้าด้วย
เออ
เออไปไปกินข้าวต้ม ตอนนี้ก็อาศัยไฟ น้องจ๊อบไปก่อนนะคะ เติม
เพราะว่ามันมีผนังกัน
เดี๋ยวจะไปกินข้าวต้มกัน สวัสดีครับ เจ้าของบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับยินดีต้อนรับสู่บ้าน สหายเสรี
คนนี้ คนนี้ไม่ค่อยยินดีเท่าไหร่ตาของขวาง
คนนี้อัญชาน
ห่วงเจ้าของ
ไปกินข้าวต้มเถอะ
จ้ะ นี่ครับต้มครับ
สวัสดีค่ะ
รีบๆ
แม่ครัวน้องชล
เดินทางกัน
ี
ข้าวต้มค่ะ
ร้อนแน่เลยเราไปอยู่วันนี้
ใช่ แล้วก็รีบค่ะ
แต่ว่าถ้าเรากางเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เราเอาทับมานี่
เราท้าเรากางเหมือนเดิมน่าจะไม่ร้อน
อาหารเช้านี้ของเรา เป็นข้าวต้ม
ข้าวต้ม
วันนี้เราให้พี่เอไปทำนี้ เรามาจากเกาหลีพี่เรามาไปทำ
ต้องไปทำ
อ่า
มันคือ
ขนมเกาหลี
ก็
เหมือนแพนเค้กไหมคะ
ทำเหมือนแพนเค้ก
เหมือนแพนเค้กพี่
อ่า
เป็นแป้ง
ใช่ครับ
นี่ไงดูตามรูปเอาอ่านไม่ออกหรอก
เป็นแป้ง
อ๋อโฉช่วยชีเสือห่อ
ใช่ มันแปลว่าเนี่ย ตอนขั้นตอนแรก
อ่า
ใส่น้ำลงไปแล้วเคี่ยว
อ่า โอ้เก่งมากเลยอ่ะ <laughs> อ่านออกใช่ไหม
ไม่ออกครับ
<laughs>
มั่วครับ
โอ้บ้านจ๊อบถ้ามีจุดแปะสติกเกอร์เช็คอินนี่ใส่เต็มผนัง
อ่า น้องพีทเป็นไงครับเช้านี้
โอ้ตอนแรกอันนี้ก็มีค่ะเปิดประทุนไปแล้ว
ดีเลยครับ
เออ
อืม
บ้านน้องน่ารักมากเลยค่ะ
ลมเย็นมาก
สไตล์บ้านป่า
เอาแล้วฝาไปไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างค่ะ
เหมือน
เขาเปิดกันจน พังคามือ
อ๋อตู้ตู้นี้มันนานแล้วค่ะคามือจ๊อบ
เกสเฮาส์
คามือจ๊อบ
ผมเปิด
หล่นโป๊ะ
หลุดออกมาเลย
ประตูหลุดมากับมือเลย เอาเออ
เออสงสัยอยู่นี่ทำไมตู้เย็นเป็นสภาพนี้
แต่อันนี้อยู่กับผมตั้งแต่
อยู่กรุงเทพเนาะตู้เย็น
กรุงเทพ
อืม
ตู้แรกที่ซื้อด้วยกัน
ตู้แรกที่แบบซื้อด้วยกันครับชลีครับเป็นความทรงจำแล้วก็เลยไม่กล้าทิ้งเพราะว่า
ก็เก็บไว้เป็นห้องเก็บของ
ก็เก็บไว้เป็นชั้นวางของ
ครับถ้าเราจะทิ้งตู้เย็นเราทิ้งเมียก่อน
ใช่โอ้
เออ
เราก็เลยไม่กล้าทิ้งตู้เย็นไงมันเป็นความ
เออ
เป็นแผน
ทรงจำที่ซื้อร่วมกันครับ
เลยต้องเก็บไว้
เออ
มันเป็นแผน
อืม
สมบัติชิ้นแรก
ครับแต่ว่าพี่สนใจเอาไปทิ้งไหมครับ
นี่ก็เป็นห้องเก็บของมาดี
ก็เลย
ชัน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 อย่าทำตาขวางสิคะ
เอาเก็บไว้
โอเค
หวงบ้านครับคนนี้หวงบ้าน
ไม่ได้เลย
ไปเดี๋ยวเรากินข้าวต้มแล้วก็เตรียมตัวออกไปที่งาน
ตุนพลังงานก่อนจะไม่มีใช้กัน เดี๋ยวคืนนี้นอน
ไทบ้านแลนด์
ไทยบ้านแลนด์นะคะ
ไปบ้านแรง
อยู่ห่างจากที่นี่ประมาณสิบโล
ใช่ครับ
แป๊บเดียว
ร่มรื่นครับ
เนิ่นๆ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
ไปค่ะ บ๊ายบาย